สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 เนเธอร์แลนด์ครับเอาชนะด้านกาตาร์ไป2-0 เอกวาดอร์พ่ายกับทางด้านเซเนกัลไป1-2 อิหร่านพ่ายกับทางด้านสหรัฐอเมริกาไป0-1 และเวลส์ครับพ่ายกับทางด้านอังกฤษไป0-3 สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม A ครับอันดับ 1 เป็นเนเธอร์แลนด์ครับ3นัด7แต้ม ตามมาด้วยอันดับ 2 เซเนกัล3นัด6แต้ม อันดับที่ 3 เอกวาดอร์3นัด4แต้ม และอันดับที่ 4 กาตาร์ครับ3นัดไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่มนี้นะครับ ทางด้านของเนเธอร์แลนด์กับเซเนกัลครับได้ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ไปพบคู่ระหว่างของกลุ่ม B นะครับ ส่วนเอกวาดอร์กับกาตาร์เจ้าภาพนะครับ ตกรอบนะครับ มาดูในส่วนของกลุ่ม B ครับ อันดับ 1 เป็นอังกฤษครับ3นัด7แต้ม ตามมาด้วยอันดับ 2 สหรัฐอเมริกา 3 นัด 5 แต้ม อันดับที่ 3 อิหร่าน 3 นัด 3 แต้ม และอันดับที่ 4 ครับเวลส์ครับ 3 นัดมี 1 แต้ม กลุ่มนี้ครับอังกฤษกับสหรัฐอเมริกาได้ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปพบกับคู่ของกลุ่ม A นะครับ ส่วนอันดับที่ 3 กับ 4 อิหร่านกับเวลส์ตกรอบนะครับ โดยในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับจะเป็นการพบกันระหว่างครับ อังกฤษครับจะพบกับทางด้านเซเนกัลนะครับ ส่วนสหรัฐอเมริกาจะพบกับเนเธอร์แลนด์ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ